ค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถบ้านสภาพดีพร้อมใช้ให้ชมนะคะ คันนี้นะคะเปิดราคามา 68,000 บาทค่ะ แต่อยู่ในช่วงโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ไม่ต้องต่อค่ะทุกท่านลดให้ไปเลยทันที เหลือเพียง 63,000 บาท ราคานี้ขอเป็นตัดสดอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ รถบ้านสภาพดีพร้อมใช้งานพร้อมขับขี่ค่ะ มีเอกสารให้ครบพร้อมโอน ภาษีพรบปี 67 ค่ะ คันนี้เป็นรถ Toyota Mighty X Cab 2,500 cc ดีเซลนะคะ รถปี 94 เกียร์ธรรมดา กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนค่ะ เครื่องดีไม่ไอไม่ดัน คัสซีสวย พวงมาลัยเพาเวอร์ แอร์เย็น รถขับใช้งานได้ปกตินะคะ 63,000 บาทนะคะทุกท่านดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจกันก่อนค่ะ รถสวยๆ สภาพแบบพร้อมใช้เอาไปประกอบอาชีพกันได้สบายเลยทีเดียวค่ะ รถคันนี้อยู่ในอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ พร้อมกับรายละเอียดเบื้องต้น ท่านสามารถเข้ารับชมอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ใต้คลิป ถูกใจนัดหมายไปดูรถด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์โดยตรงของตัวท่านค่ะ แอดมินขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ